คืนวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม ปี สองพันแปด คืนคริสต์มาสอีฟที่เมืองโควินารัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกามีเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้คืนแห่งความสุขกลายเป็นข่าวดังไปทั่วประเทศ ผู้ชายคนหนึ่งชื่อบรูซ เจฟฟรีย์ พาโดวัย สี่สิบห้า ปีเดินเข้าไปในงานเลี้ยงคริสต์มาสของครอบครัวอดีตภรรยาโดยสวมชุดซานตาคลอสเหมือนที่เห็นกันทั่วไปในห้างหรือหน้าบ้านทุกคนคิดว่าเป็นเรื่องปกติของเทศกาลไม่มีใครรู้ว่านี่ไม่ใช่การมาเซอร์ไพรส์แต่เป็นจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดหลังจากเกิดความวุ่นวายในบ้านหลังนั้นไม่นานเพลิงก็ลุกขึ้นอย่างรัก วดเร็วและมีผู้เสียชีวิตรวม เก้า คนเหตุการณ์นี้ถูกเรียกว่า Covina Christmas Massacre และกลายเป็นหนึ่งในคดีอาชญากรรมที่สะเทือนใจที่สุดที่เกิดขึ้นในคืนคริสต์มาส จากการสอบสวนของตำรวจพบว่าบรูซ พาโดเพิ่งหย่าร้างและมีปัญหาทางการเงินอย่างหนักเขาเตรียมการก่อเหตุล่วงหน้าและเลือกคืนคริสต์มาสเพราะรู้ว่าจะมีสมาชิกครอบครัวมารวมตัวกันครบเหตุการณ์ทั้งหมดไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องเหนือธรรมชาติแต่สะท้อนให้เห็นว่าความโกรธและความแค้นหากไม่ได้รับการจัดการอาจนำไปสู่โศกนาฏกรรมได้แม้ในวันที่ควรจะเต็มไปด้วยรัก ออยยิ้มและความอบอุ่นที่สุดของปีก็ตามและนั่นคือเหตุผลที่สำหรับบางคนเมื่อพูดถึงคืนคริสต์มาสภาพที่นึกถึงอาจไม่ใช่ซานตาคลอสหรือของขวัญแต่เป็นความทรงจำของคืนหนึ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นกับใครเลย